คุณรู้หรือไม่ว่าศิลปินดาราคนใด คือผู้ที่มีคนติดตามบน YouTube มากที่สุดในประเทศไทย stufox Top 10 เสนอ 10 อันดับศิลปินดาราที่มีคนติดตามบน YouTube มากที่สุดในประเทศไทย 10 อันดับศิลปินดาราที่มีคนติดตามบน YouTube มากที่สุดในประเทศไทย ข้อมูลวันที่ 20 เดือนกรกฎาคม 2564 ซึ่งข้อมูลนี้นะครับย่อมมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การจัดอันดับในครั้งนี้ก็คือช่องของศิลปิน ดารา นักแสดงนางแบบที่มีคนติดตามบน YouTube มากที่สุดในประเทศไทย จัดเรียงตามยอด Subscribe หากผิดพลาดขออภัยถ้าไม่ถูกใจขอโทษด้วยนะจ๊ะ ก่อนจะไปชมขอกำลังใจโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง jingle bell ให้ช่อง stufox ด้วยนะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go อันดับที่ 10 ช่องออร์แกนิกจำนวนผู้ติดตาม 3,340,000 คน
ก็เพราะรู้ฉันรู้ตัวฉันดี
ประเดิมด้วยช่องออร์แกนิกช่องของนายบิ๊กออร์แกนิกแรปเปอร์หนุ่มที่เคยเข้าร่วมรายการ The Rapper ซีซั่นที่ 1 แม้ว่าจะตกรอบแต่ว่านายบิ๊กก็ไม่ยอมย่อท้อได้สร้างผลงานเพลงรู้ทั้งรู้จนกระทั่งเพลงนี้นะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจนตอนนี้เพลงรู้ทั้งรู้มียอดวิวทะลุถึง 166 ล้านวิวไปแล้วนะครับถือว่าเป็นเพลงที่มียอดวิวมากเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนี้ยังมีผลงานอื่นๆอีกมากมาย ปัจจุบันช่อง YouTube Organic มีอายุ 4 ปี มีผลงาน 45 คลิป มียอดวิวรวม 1,084 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 3,340,000 คน ช่อง stufox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 10 ใครชอบช่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะ อันดับที่ 9 ช่องปูพงศิษฐ์ Official จำนวนผู้ติดตาม 3,600,000 คน ช่องปูพงศิษฐ์ Official ช่องของพี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ศิลปินเพลงเพื่อชีวิตรุ่นใหญ่ที่หลายๆคนนั้นรู้จักเป็นอย่างดี ปูพงศิษฐ์นั้นเริ่มเป็นที่รู้จักในปี 2533 จากเพลงตลอดเวลาในอัลบั้มเสือตัวที่ 11 และพี่ปูพงศิษฐ์นั้นเป็นที่รู้จักมากขึ้นอีกในเพลงตะวันชิงพลบซึ่งเป็นเพลงประกอบละครในปี 2534 และโด่งดังสุดขีดในอัลบั้มมาตามสัญญาในปี 2535 โดยมียอดขายเทปทะลุล้านตลับ ถือว่าเป็นการแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการของพี่ปูพงศิษฐ์เลยนะครับ ปัจจุบันนั้นพี่ปูนั้นอยู่ในสังกัด Warner Music Thailand ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็เป็นระยะเวลากว่า 30 ปีแล้วนะครับที่พี่ปูพงษ์สิทธิ์นั้นยังโลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายดนตรีของเมืองไทย ช่อง YouTube ปูพงษ์สิทธิ์มีอายุ 9 ปี มีผลงาน 723 คลิป มียอดวิวรวม 1,740 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 3,600,000 คน ช่อง stufox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 9 ใครชอบช่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็ไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะ อันดับที่ 8 ช่องเจนนี่ไวเกลจำนวนผู้ติดตาม 3,830,000 คน
Was your fast go.
ช่องเจนนี่ไวเกลช่องของน้องพลอยชมพู ซึ่งเธอนั้นนะครับเป็นนักร้องและนักแสดงลูกครึ่งไทยเยอรมัน ที่มีชื่อเสียงมาจากการเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้ของวงแกสโนวาเมื่อปี 2555 และต่อมาเธอก็ได้ cover เพลงออกเผยแพร่บนช่องทาง YouTube ของเธอเองทำให้เธอนั้นเริ่มมีชื่อเสียงทางด้านดนตรี และได้เป็นศิลปินสังกัด GMM Grammy และกลางเดือนมีนาคม 2558 เธอออกซิงเกิลแรกแนวเพลงป๊อปร็อกชื่อว่าชักดิ้นชักงอ ปัจจุบันช่อง YouTube Jenny Weigel มีอายุ 8 ปี มีผลงาน 448 คลิป มียอดวิวรวม 709 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 3,830,000 คน ช่อง stufox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 8 ใครชอบช่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะ อันดับที่ 7 ช่องยังโอม จำนวนผู้ติดตาม 4,210,000 คน
รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาทารารัก
ช่องยังโอม ช่องของคุณโอม ผู้ที่หลงไหลเพลงแรปมาตั้งแต่สมัยมัธยม จึงได้มีการแต่งเพลงลงโซเชียลต่างๆนะครับ ชื่อยังโอมมาจากความหลงไหลในเหล่าบรรดาศิลปินต่างประเทศที่เขามักจะใช้คำว่ายังนำหน้าชื่อของตัวเอง โอมจึงนำมาใช้ด้วยนะครับ จึงกลายเป็นยังโอม และยังได้เข้าร่วมการแข่งขัน Rap is Now ฤดูกาลที่ 2 และ 3 ถึงแม้ว่าจะไม่ประสบผลสำเร็จก็ตามนะครับ แต่ก็ทำให้เขานั้นเป็นที่รู้จักมากขึ้น จนในปี 2560 เขาได้ปล่อยเพลงเฉยเมย ซึ่งเพลงนี้นะครับก็มียอดวิวบน YouTube กว่า 100 ล้านวิวนะครับ และขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ต JOOX และเพลงเฉยเมยนี่แหละครับ ที่ทำให้เขานั้นได้รับรางวัลฮิปฮอปแห่งปี จากงาน JOOX Thailand Music Award และนอกจากนี้ยังมีผลงานทารารัตที่เป็นปรากฏการณ์สร้างสถิติใหม่บนแอปพลิเคชัน JOOX โดยมียอดเข้าฟังสูงถึง 1 ล้านครั้งในเวลาเพียงแค่ 15 ชั่วโมง และก็มียอดเข้าดูใน YouTube 23 ล้านวิวในสัปดาห์แรก เรียกได้ว่าสุดติ่งกระดิ่งโดเรมอนจริงๆนะครับ ปัจจุบันช่อง YouTube ยังโอมมีอายุ 5 ปี มีผลงาน 51 คลิป มียอดวิวรวม 1,674 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 4,210,000 คน ช่อง stufox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 7 ใครชอบช่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะ อันดับที่ 6 ช่อง Offie Maxim จำนวนผู้ติดตาม 4,790,000 คน ช่อง Offie Maxim ช่องของคุณออฟฟี่หรือคุณอรพันธ์เริ่มเข้าสู่วงการในฐานะหนึ่งในผู้เข้าประกวดเวที Miss Maxim Thailand ปี 2012 และเป็นผู้เข้ารอบ 20 คนสุดท้ายในการประกวดปีนั้นนะครับ ปัจจุบันออฟฟี่เป็นทั้งพริตตี้เน็ตไอดอลที่มีชื่อเสียงมากนะครับ ปัจจุบันช่อง YouTube Offie Maxim มีอายุ 6 ปี มีผลงาน 392 คลิป มียอดวิวรวม 1,317 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 4,790,000 คน ช่อง stufox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 6 ใครชอบช่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะ แม่เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะ อันดับที่ 5 ช่อง Islick The Legendary จำนวนผู้ติดตาม 5,360,000 คน
ในยุคที่คนไม่ฟังดนตรีและเพลงที่สวยงาม
ช่อง Islick ช่องของคุณโต้งเป็นนักร้องแรปเปอร์ชาวขอนแก่นที่มีจุดเด่นตรงน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์อิสลิกนั้นเป็นนักแต่งเพลงที่ไม่มีสังกัดค่ายใดๆนะครับ โดยอิสลิกนั้นให้ความสนใจทางด้านการแต่งเพลงการแรปมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ และได้กลายเป็นที่รู้จักในครั้งแรกๆ ในการแข่งขันกิจกรรมฮิปฮอปในงาน SEA Audio Battle Volume 2 และหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ค่อยปล่อยผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ได้เริ่มต้นทำช่อง YouTube อิสลิกก็ได้สร้างผลงานเพลงแสงที่ไม่มีวันดับ และก็ตามมาด้วยเพลงถ้าเธอต้องเลือกที่มียอดวิวทะลุถึง 423 ล้านครั้ง รวมถึงซิงเกิลบอกฉันและเครื่องบินที่มียอดวิวกว่า 116 ล้านครั้ง ความสำเร็จของอิสลิกทำให้เขานั้นกลายเป็นไอดอลของคนหลายๆคนในวงการอย่างโอมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับปัจจุบันช่อง YouTube อิสลิกเดลิแกเนอรี่มีอายุ 7 ปี มีผลงาน 112 คลิป มียอดวิวรวม 2,885 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 5,360,000 คน ช่อง stufox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 5 ใครชอบช่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็ไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะ อันดับที่ 4 ช่องแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กจำนวนผู้ติดตาม 5,390,000 คน
บางทีเบื้องบนอยากลองของเราบ้าง
ช่องแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กช่องของนายแจ๊สชวนชื่น ซึ่งเขานั้นเป็นนักแสดงตลก และปัจจุบันนั้นก็เป็นนักร้องนำในวงแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กด้วยนะครับแจ๊สชวนชื่นนั้นเป็นตลกตั้งแต่สายเลือดเลยนะครับตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วเขาเรียนจบแค่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1ก็ได้ไปช่วยงานในคณะตลก และเพราะว่าความตั้งใจที่จะเป็นตลกนั้นนะครับทำให้เขานั้นได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์การเล่นตลกจากพี่ๆในคณะชวนชื่นมานี่เองแหละครับแม่ถือว่าเป็นศิลปินในสายเลือดจริงๆและปัจจุบันนั้นก็มีผลงานมากมายหลากหลายเลยนะครับเช่น แสดงภาพยนตร์ทำเพลง เป็นพิธีกรรายการตลกและอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ปัจจุบันช่องแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กมีอายุ 6 ปี มีผลงาน 246 คลิป มียอดวิวรวม 1,055 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 5,390,000 คน ช่อง stufox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 4 ใครชอบช่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะ อันดับที่ 3 ช่องกระต่ายพรรณนิภา Official จำนวนผู้ติดตาม 5,980,000 คน
สันดานเก่าบ่ได้
ช่องกระต่ายพรรณนิภา Official ช่องของคุณกระต่ายพรรณนิภาเริ่มเข้าสู่วงการด้วยการทำเพลงลงใน YouTube เอง โดยเพลงแรกก็คืออยากโดนอ้ายกอด ภายใต้การดูแลของคุณครูสอนภาษาไทย ครูไพบูลย์แสงเดือน แต่ที่ทำให้เธอนั้นดังเพียงชั่วข้ามคืนก็คือเพลงเมาแล้วกะคิดฮอด ซึ่งเพลงนี้นะครับมียอดวิวสูงถึง 90 ล้านวิวนะครับ และเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้เธอมากที่สุดก็คือเพลงสันดานแฟนเก่าที่มียอดวิวสูงถึง 229 ล้านครั้ง และด้วยความโด่งดังนี้เองนะครับทำให้เธอนั้นได้ร่วมงานกับคุณจินตลาพูนลาภในเพลงพื้นที่ทับซ้อนที่มียอดวิวถึง 156 ล้านครั้ง และเธอก็ได้มีผลงานต่างๆตามมาอีกมากมายนะครับ ปัจจุบันช่อง YouTube กระต่ายพรรณนิภา Official มีอายุ 10 ปี มีผลงาน 313 คลิป มียอดวิวรวม 2,360 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 5,980,000 คน ช่อง stufox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 3 ใครชอบช่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะ อันดับที่ 2 ช่องค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น จำนวนผู้ติดตาม 7,620,000 คน
ฟังเด้อแม่สิไหว้เช็ดน้ำตาเจ้าของจื้อใส่สมองเอาไว้
ช่องค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ช่องของคุณเจนนี่ รัชนกสุวรรณเกต โดยเธอนั้นเป็นพี่สาวของลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น เพลงที่เรารู้จักก็คือเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว เจนนี่นั้นเกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช โดยในระหว่างเรียนนั้น เธอก็ได้เดินทางประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ และปัจจุบันนั้นก็ได้มาทำเป็นค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นนะครับปัจจุบันช่อง YouTube ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นมีอายุ 3 ปี มีผลงาน 396 คลิป มียอดวิวรวม 2,084 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 7,620,000 คน ช่อง stufox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 2 ใครชอบช่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะ และอันดับที่ 1 ได้แก่ ช่อง Lily Film Official จำนวนผู้ติดตาม 7,820,000 คน ช่อง Lily Film Official ช่องของน้องลิซ่าแบ็คพิงค์ที่หลายๆคนนั้นรู้จักเป็นอย่างดีนั่นแหละครับลิซ่าก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เปิด Channel YouTube Lily Film Official เพื่อเป็นช่องทางลงผลงานส่วนตัวของเธอ ทั้งคลิปที่ถ่ายเองระหว่างทัวร์คอนเสิร์ตและคลิปเต้น ซึ่งนอกจากจะให้โอกาสแฟนๆนั้นได้ใกล้ชิดกับเธอมากขึ้นอีกทางหนึ่งคลิปต่างๆใน Channel ของเธอนั้นยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครๆหลายๆคนนะครับปัจจุบันช่อง YouTube Lily Film Official มีอายุ 3 ปี มีผลงานเพียงแค่ 13 คลิป มียอดวิวรวม 306 ล้านครั้งนะครับ และมีจำนวนผู้ติดตาม 7,820,000 คน จึงเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะอยู่ในที่หนึ่งในการจัดอันดับในครั้งนี้ แล้วคุณล่ะครับ มีช่องใดที่อยู่ที่หนึ่งในใจคุณ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ถ้าหากว่าคุณชอบการจัดอันดับแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง See First ให้ช่อง stufox ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการจัดอันดับในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ผมดีใจมากๆที่คุณดูมาถึงตรงนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีวสัน